โอเคก็สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมดาพาดูและเจ้าเหลืองน้อย LOVOL FR80 นะครับผมนะ กับทีมงานส.สมชายเหมือนเดิมนะครับผมนะ <laughs> กับเจ้าสิงห์เอ็มนะ โอ้ห่างหายไปนานนะครับผมนะ เรามัวแต่ขับเจ้า150นะเลยไม่มีโอกาสได้มาถ่ายทำเจ้า80นะครับผมนะ วันนี้นี่เจ้า150เราจอดไปแล้วนะ <laughs> หมดงานนะครับผมนะเราเลย มีเวลาว่างนะครับผมนะมาถ่ายทำเจ้า80นะ control โดยพี่ไลเหมือนเดิมนะครับผมนะ โดยจานไล กับงานตักดินทรายสวยๆเลยนะครับผมนะ มีกิ่งไม้รากไม้ปนไปเล็กน้อยนะครับผมนะ เป็นหน้าดินนะตัก2ชั้นนะครับผมนะชั้นล่างจะเป็น ดินกรวดนะ เป็นดินทรายกรวดนะครับผมนะเป็นดินทรายแล้วก็กรวดเลยนะ กรวดไม่หนานะครับผมนะกรวดประมาณ30เซน แต่นี่เราตักเอาดินทรายก่อนนะครับผมนะ <laughs> หน้างานเราต้องการดินทรายนะเขาเอาไปปรับหน้าดินนะครับผมนะถ้าเราใส่กรวดไปนี่ เบิกเงินไม่ได้แน่นอนนะครับผมนะ <laughs> โอ้พี่ไหลแก ตักเอาใบมีดมาด้านหน้าเลยนะ <laughs> มาด้านหน้านี้ก็จะเกะกะนิดหน่อยนะครับผมนะ เวลาตักไปก็ต้องหลบใบมีดตัวเองนะแต่ <laughs> รถน่าจะหันหน้ามาด้านนี้แกก็เลยเอาด้านนี้ไปเลยนะครับผมนะ สะดวกดีไม่ต้องกลับลำนะครับผมนะ กับเจ้าสิงห์เอ็ม โอ้กันชนเลดนะครับผมนะ <laughs> อะไรแต่งเริ่มมาเรื่อยๆนะครับผมนะ ช่วงนี้นี่ น้ำมันแพงนะครับผมนะ เงินจะฝืดหน่อยโอ้พี่ไหลจะตักอะไรจ้ะ ตักอึ่งหรือเปล่านะ ก็ตักออกมา <laughs> นี่ก็ ฝาข้าง60นะครับผมนะใหญ่ๆสูง60เซนนะครับผมนะ ใหญ่กว่าเพื่อนนะ <laughs> เอาคันอื่นนี่จะสูงประมาณ50 55นะครับผมนะจะสิงห์เอ็มนี่คือ ฝาข้างเต็มนะ โอ้ ใส่ดิน <laughs> ใส่ดินแบบยาวๆนะ ไม่สูงมากนะยาวๆ ไม่ได้ใส่เต็มกล่องเยอะมากนะครับผมนะ เจ้าสิงห์เอ็มนี่ฝาข้างก็สูงนะใส่ดินไปเลยดูเหมือนไม่ค่อยเยอะ มาต่อที่ เจ้าฮีโน่ขาวนะครับผมนะนี่ก็เป็นรถมาซื้อดินนะครับผมนะ รถมาซื้อดินน่าจะใส่ดินเต็มกล่องหรือเปล่านะคันนี้นะ แต่กระบะไม่ใหญ่มากแล้วนะครับผมนะ <laughs> เต็มกล่องก็คนละราคากันนะครับผมนะ งานเที่ยวก็ราคาหนึ่งนะเต็มกล่องเราก็ตักให้ในอีกราคาหนึ่งนะครับผมนะ เขามาซื้อดินนะหน้าฝนอย่างนี้ก็ แล้วแต่รถขุดนะบางคนเขาก็ชอบซื้อดิน เอาไปสต็อกเอาไว้แล้วก็ตักขายอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะคนที่เขามีรถขุด แต่ทีมงานเรานี่เราไม่เอาไปนะ <laughs> เรารู้สึกว่ามัน ก็ไม่คุ้มขนาดนั้นนะตักดินเอาไปสต็อกเอาไว้ถ้าเกิดเป็นตักกรวดเอาไปสต็อกขายอีกทีนี่ก็ พอได้นะครับผมนะแต่ตักดินนี่ เรารู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับผมนะเพราะว่ารถขุดต้องตัก2รอบนะ ตักจากตรงนี้ก็80 บาทไปตักตรงนั้นอีก เราก็เปลืองน้ำมัน2เด้งนะครับผมนะ เปลืองน้ำมันรถดั้มขนเอาไปสต็อกด้วย แต่ก็แล้วแต่นะบางคนเขาก็ต้องการที่จะทำงานตลอดทั้งปีนะ เขาก็จะซื้อดินเอาไปสต็อกไว้นะเหมือนกับรถคันนี้นะเขาวิ่ง2คันนะครับผมนะมาซื้อดิน ทีมงานช่างเอฟสุรินทร์นะครับผมนะ ใส่เต็มกล่องเอาไปสต็อกเอาไว้นะครับผมนะซื้อจากเราไป1เที่ยวแล้วเขาก็เอาไป ตักแบ่งขายกัน จาก1เที่ยวไป2เที่ยวนะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมนะ เอาไปสต็อกเอาไว้ขายอีกทีนึง เราก็ไม่มีปัญหานะครับผมนะ <laughs> เราก็ขายให้นะ เต็มกล่องนี้รู้สึกว่าจะเที่ยวละ150 บาทนะครับผมนะเฉพาะบ่อนี้นะ <laughs> อย่างที่บอกว่าแต่ละบ่อนี่ราคาค่าดิน ไม่เท่ากันนะครับผมนะ บ่อนี้ก็ราคาค่าดิน ราคาหนึ่งนะอีกบ่อหนึ่งค่าดินราคาหนึ่งมันก็ส่งผลไปถึงค่าตักรถขุดอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ รถขุดเราก็ถ้าเป็นงานเหมาเราก็จะเพิ่มราคาขึ้นมานะครับผมนะ เป็นงานเที่ยวก็ราคาปกตินะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาตักกันเที่ยวเท่าไหร่นะแต่ว่าแถวโซน สุรินทร์นี่อำเภอเมืองนี่ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ เที่ยวละ80 บาทนะครับผมนะสำหรับงานเที่ยวเที่ยวละ80หรือ101นะครับผมนะประมาณนั้น ทีมงานเราก็ค่าตักเที่ยวละ80นะครับผมนะเฉพาะค่าตักนะ <laughs> ยังไม่รวมค่าดินนะ ค่าดินก็ อีกอันหนึ่งนะครับผมนะ ไปแล้วนะครับผมนะ เจ้าเหลืองน้อย ตักเต็มเร็วเหมือนกันนะเต็มกล่องแต่ก็ไม่ได้ถึงกับอัดกล่องนะครับผมนะ ใส่แค่ เต็มหน้าเต็มหลังนะครับผมนะ <laughs> แค่นี้ก็พอนะครับผมนะ ถ้าจะเอาเต็มแบบอัดกล่องนี่ก็ เราไม่ตักแล้วนะเพราะเจ้าเหลืองน้อยเราแขนสั้นนะ <laughs> เราไม่ค่อยอยากตักอัดกล่องนะเพราะว่ามันดันไปไม่ถึงจงอางนะครับผมนะ แต่ตักดินทรายนี่เต็มเร็วกว่าตักดินเหนียวนะ ตักดินเหนียวนี่เวลาตักเข้ามาในปุ้งกีนี่คือดินมันไม่ได้เต็มปุ้งกีนะครับผมนะมันเป็นก้อน ถ้าเป็นดินทรายอย่างนี้นี่เต็มดีมากนะครับผมนะ ประมาณสัก 8-9 ตักก็น่าจะเต็มหนึ่งเที่ยวแล้วมั้งนะครับนะ สำหรับเจ้าเหลืองน้อยแต่ถ้าตักเป็นพวกดินแข็งๆดินกรวดดินเหนียวนี่ เยอะนะครับผมนะกว่าจะเต็ม <laughs> อาจจะเผลอๆจะเป็น10ตักเลยนะครับผมนะถ้าไม่ได้ตักอัดมาก นี่ก็ เราหยุดเจ้า150นะแล้วเราเอาเจ้า80เรามาตักแทนนะครับผมนะเพราะว่า เจ้า80เรามันตักได้ทันอยู่นะครับผมนะแล้วก็ประหยัดมากกว่า แล้วก็พี่ไลเราก็อยู่กับเจ้าคันนี้นะครับผมนะเรา เลย เอาเจ้าคันนี้มาตักแทนนะเพราะว่าถ้าเราหยุดคันนี้นี่ก็คือพี่ไลแกก็จะ หยุดงานไปด้วยนะครับผมนะ <laughs> ทีมงานเรานี่ เลี้ยงลูกน้องนะครับผมนะ เราไม่ให้ลูกน้องเรา ขาดงานนะเพราะว่าทุกคนนี่ มีปากท้องต้องเลี้ยงนะครับผมนะ เราเข้าใจในตรงนี้นะเราเลยพี่ไลแกไปจำอยู่รถคันนี้เราก็เลยให้คันนี้มันได้ทำงานนะครับผมนะ พี่ไลจะได้ทำงานตลอดนะไม่ต้องพักงานไม่ต้องหยุดงานนะเพราะว่า ถ้าเกิดพี่ไลแกหยุดงานขึ้นมานี่ เดี๋ยวแกก็จะไปหางานอื่นนะครับผมนะพอไปหางานอื่นเดี๋ยวพอถึงหน้าแล้งนะหน้าแล้งหน้างานเนี่ยเดี๋ยวทีมงานเราจะเจอปัญหาใหญ่นะ ปัญหาระดับโลกนะ <laughs> ปัญหาเรื่องมีรถแต่ไม่มีคนขับนะ ปัญหาใหญ่มากนะครับผมนะเราเลยเลี้ยงพี่ไลเอาไว้นะก็คือให้พี่ไลแกทำงานตลอดทั้งปีนะ ทีมงานเราเท่าแก่แกไม่เคยให้ลูกน้อง ตกงานนะครับผมนะถ้าเกิดสู้ไหว <laughs> ถ้าเกิดมันไม่มีงานรถขุดจริงๆนี่จะพาไปตัดไม้นะ <laughs> อาจจะลดค่าแรงมาบ้างนะครับผมนะแต่ก็ไม่ตกงานนะ ก็ถ้าแล้วแต่นะครับผมนะถ้าสู้ถ้าเกิดไม่สู้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดอยากหยุดก็หยุดได้แต่ถ้าเกิดสู้แกก็จะพาไปตัดไม้นะครับผมนะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะ แต่นี่ในงานแมคโครมีอยู่นะก็เลยจอดเจ้า150เลย ให้เจ้า150มันตกงานไปนะครับผมนะเอาเจ้า80มาทำงาน เพราะว่า80ประหยัดกว่านะแล้วก็ให้พี่ไลแกได้ทำงานด้วยนะครับผมนะ อ่ะ บุญจันทร์ <laughs> โชว์หน้ากล้องนะ บุญจันทร์นี่ เป็นโชเฟอร์นะ โชเฟอร์เจ้ารถดั้มร้ายๆของประจำทีมงานเรานะ
คันร้ายคันร้ายรถบริษัทคันแรง ต้อง NPR บริษัทส.สมชายนะ
<laughs>
ตอนนี้พังอยู่
เรามาดูคันต่อไปนะครับผมนะ ฮีโน่อีกแล้วนะครับผมนะ ชอเกียรตินะ มาต่อกันกับหัวหน้าทีมนะครับผมนะ หัวหน้าทีมส.สมชาย <laughs> กับลุงสมชายนะครับผมนะ หัวหน้าทีมเรามาแล้วนะ กับเจ้า NPR ร้ายๆนะ ท้ายยังคงเป็น <laughs> ท้ายเหล็กกล่องเหมือนเดิมนะ เหล็กตัว C นะ ท้ายเหล็กตัว C เชื่อมเอานะครับผมนะ <laughs> เอาใช้ได้ใช้ไปก่อนนะเน้นหาเงินนะครับผมนะ จะท้ายตัว C หรือท้ายเหล็กดีๆก็ จบที่ราคาเท่าๆกันนะครับผมนะ ขอแต่ว่าอย่ายางแตกกลางทางก็พอนะ <laughs> แต่ยางแตกเท่ากันไอ้ยางแตกตามทางนี่แย่หน่อยนะครับผม วิ่งงานไกลนะครับผมนะระยะทางประมาณ ไปกลับประมาณ 30-40 โลเลยนะครับผมนะไปกลับ วิ่งข้ามฟากเลยนะ ข้ามไปนู่นเลยทางโรบินสันสุรินทร์นะครับผมนะ วิ่งล่องกันหน่อยนะครับผมนะหน้าฝนส่วนใหญ่จะเป็นงานประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยถมดินกันแล้วนะครับผมนะช่วงนี้เขา จะเน้นไปทาง การเกษตรนะทำนาทำอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ จะไม่ค่อยมีใครถมดินนะเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานล่องไกลๆนะ ที่จำพวกงานก่อสร้างหรือว่าปรับหน้าดินจัดสวนประมาณนั้นนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็เลย <laughs> ดินทรายนี่จะเป็นที่ต้องการมากนะครับผมนะ เราเลยต้องตักเป็นดินทรายไปก่อนนะ <laughs> ตามความต้องการของลูกค้านะครับผมนะ เราจัดให้ได้อยู่แล้วต้องการดินเหนียวดินกรวด ดินดานเราจัดให้ได้หมดนะเรามีบ่อไว้พร้อมนะครับผมนะ แต่ดินเหนียวช่วงนี้นี่ ถ้าต้องการดินเหนียว แบบขุดสระนี่อาจจะต้องรอนิดหน่อยนะ <laughs> บ่อเรามีแต่น้ำนะ โอ้ เต็มเร็วเหมือนกันนะสำหรับเจ้าเหลืองน้อยนี่แป๊บเดียวก็เต็มนะส.สมชายนะได้ข่าวว่าคลาดลื่นนะขึ้นไหวไหม สบายสบายนะครับผมนะ <laughs> ท่อผุๆนะ เสียงดังนะเสียงดังกว่าเพื่อนนะ ต่อกับเจ้าเดก้า195นะครับผมนะ เจ้าสิงห์เบนซ์ รถสวยที่ไม่มีบังฝุ่นนะครับผมนะ <laughs> ช่วงนี้นี่ บังฝุ่นนี่ โดนไล่จับนะครับผมนะ ถอดกันหมดนะรถบังฝุ่นใหญ่ๆนี่ แถวโซนสุรินทร์นี่คือถอดออกหมดเลยนะ กลายเป็นเจ้ารถตูดกุดนะ กระจกก็ถอดนะกระจกนาซาน่าจะ โดนจับเหมือนกันนะครับผมนะ ก็เลยถอดออกเลยเอาไว้แต่กระจกใหญ่นะ เห็นถอดกันเยอะนะครับผมนะกระจกน่าจะโดนจับเหมือนกันนะ เราเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายเท่าไหร่นะครับผมนะ แต่บังฝุ่นนี่ เราก็ถึงไม่รู้กฎหมายก็รู้นะครับผมนะว่ามันยื่น มันมีปัญหานะครับผมนะถอดออกก็ดีเหมือนกันนะ แต่น่าจะไปหาอะไรมาใส่ให้มันหน่อยนะ <laughs> หน้าฝนอย่างนี้ถนนเปียกๆนะ ไม่มีบังฝุ่นไม่มีบังโคลนนี้นี่ สงสารรถคันข้างหลังนะครับผมนะ <laughs> สาดแน่นอนนะถนนเปียกๆไม่มีบังฝุ่นคอยกันโคลนให้นี่ก็เต็มหน้ารถคันข้างหลังแน่นอนนะครับผมนะ แล้วก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับผมนะ ความเท่กับความถูกต้องนะครับผมนะอยู่ใกล้ๆกัน ค่อยๆปรับกันเข้าไปนะ ดูจะสิงเบนซ์ โอ้เราลืมนับตักอีกแล้วนะไว้จะนับตักดูนะดินทรายพี่ไลแกจะตักเต็มเร็วนะมันอุ้มได้เยอะนะครับผมนะดูดินทรายดูแกอุ้มนะ โอ้ เกือบจะเป็น2 เท่าของปริมาณปุ้งกีเลยนะ ปริมาณที่อุ้มขึ้นมาได้นะเพราะว่าดินมันเกาะกันดีนะครับผมนะดินทราย มันจะไม่เหมือนเนี่ยพวกดินกรวด ดินเหนียวแห้งๆนะแต่ดินพวกนั้นนี่มันจะไม่ค่อยเกาะกันนะก็คือมันจะพูนนิดหนึ่งมันก็ไหลออกหมดแล้วนะแต่เป็นดินทรายอย่างนี้นี่คือมาแบบ ใหญ่ๆเลยนะ <laughs> ไปยืนขวางทางรถเขานะ กับตอตุมรุย <laughs> ต่อตุมรุยนะนี่นะ เป็นอดีตรถประจำตำแหน่งของผมเองนะเมื่อก่อนผมขับคันนี้นะเจ้า NPR ร้ายๆรถประจำทีมงานเลยนะครับผมนะ เป็น รถของเท่าแก่เลยนะเป็นรถบริษัทนะครับผมนะเมื่อก่อนผมก็ขับคันนี้นะ ทุกวันนี้นี่เปลี่ยนไปขับรถขุดเทนแล้วนะ คันนี้เลยได้ต่อตุมรุยมา control แทนนะครับผมนะต่อตุมรุย <laughs> ถอยมา ดูเพไลนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะใครรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ